สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพามาดูวิธีการตีคอร์ดนะครับ แบบง่ายๆนะครับ และคอร์ดที่จะใช้ก็จะเป็นคอร์ดง่ายๆด้วยนะครับ ก็อาจจะมีบางคอร์ดที่ว่าจับยากนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าก็พลิกแพลงได้นะครับ ในคลิปนี้ผมจะใช้กาโป้อยู่ที่ช่องที่2นะครับ เสียงก็จะตรงกับคีย์ของต้นฉบับพอดีนะครับ ถ้าไม่มีกาโป้ก็หาเป็นอะไรแข็งๆมาทาบนะครับ แล้วก็มัดกับยางนะครับ ใช้แก้ขัดไปก่อน เป็นไฟแช็กหรือว่าเป็นปากกาก็ได้นะครับ ลองทำดูนะครับ มาดูคอร์ดที่เราจะใช้กันในคลิปนี้นะครับ จะมีคอร์ด C นะครับ คอร์ด G B minor B minor นี่จะจับยากนิดหน่อยนะครับ B minor ถ้าใครจับ 4 นิ้วไม่ได้ หรือว่าทาบไม่ได้ ถ้าทาบไม่ได้ก็ลงมาจับแค่เส้นหนึ่งเส้นเดียวนะครับ นิ้วชี้ที่เราทาบเราลงมาจับแค่เส้นหนึ่งเส้นเดียว แต่ถ้าว่าเราจับแบบ 4 นิ้วไม่ได้ เราก็จับแค่ 3 นิ้วพอ จับเส้น 1 เส้น 2 แล้วก็เส้น 3 จับแค่ 3 เส้นนะครับ ตามลำดับเลย เส้น 1 อยู่ที่ช่อง 2 เส้น 2 อยู่ที่ช่อง 3 เส้น 3 อยู่ที่ช่อง 4 เสียงก็จะออกมาประมาณนี้นะครับสำหรับ B minor เราก็พยายามดีดให้มันเน้นไปสายล่างๆหน่อยนะครับ อย่าตีไปข้างบน พยายามดีด 3 สาย 4 สายล่างประมาณนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีคอร์ด C minor นะครับ คล้ายๆกับ B minor นะครับ แต่ว่าถัดมาช่องหนึ่ง ก็เหมือนกันเลยนะครับ ถ้าว่าจับแบบยากๆไม่ได้ก็ให้ลดเหลือ 3 นิ้วพอนะครับคอร์ดต่อไป E minor E minor น่าจะได้นะครับ ถ้าจับ E minor ไม่ได้ก็ปล่อยมือเลยนะครับ ไม่ต้องจับก็ได้ E minor ต่อไป A minor ครับ แล้วก็คอร์ด D คอร์ดจะเยอะนิดหน่อยนะครับ เพลงนี้ มาดูวิธีการตีคอร์ดนะครับ ผมจะแบ่งออกเป็น 2 แบบนะครับ 2 แบบก็เหมือนกับเพลงอื่นนะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงลง แล้วพอเราจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเข้าไป แล้วก็อีกแบบหนึ่งลง 2 ครั้ง แล้วพอเราจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปมาดูวิธีแรกก่อน ลงลงขึ้นขึ้นลงลง แล้วพอเราจะเปลี่ยนคอร์ดใส่ลงขึ้นเข้าไป ลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นแล้วเปลี่ยนคอร์ดนะครับ รู้จะมีเหตุผลอะไรสักอย่างตรงนั้นนะครับ ไอ้ท่อนแรกนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายท่อนแรกก่อนดีกว่า ท่อนแรกมันจะเล่นแบบตีลงทีเดียวนะครับ แต่ว่าเราจะเล่นแบบลงลงขึ้นขึ้นลงลงก็ได้นะครับ รู้ฉันรู้ยังไงก็คงไม่ต่าง เราจะเล่นแบบนี้ก็ได้ รู้ฉันรู้ยังไงเธอก็เลือกเขา อันนั้นท่อนแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็นท่อนที่2นะครับ ท่อนแรกเราตัดไปนะครับ รู้จะมีเหตุผล อะไรสักอย่าง เราจะตีลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ ลงขึ้นนี่เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำแบบใส่ให้ดูก่อนนะครับ รู้จะมีเหตุผล อะไรสักอย่าง ที่ทำให้เธอไม่คิดจะอยู่กับฉัน อาจเป็นเพราะเธอแค่เหงาใจ ในวันที่เราพบกัน แล้วก็มันจะมีแบบครึ่งห้องนะครับครึ่งห้องก็คือลงลงลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ ตีลง2ครั้งแล้วพอจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปมันจะรวมกันเป็น3ครั้งนะครับลง รวมกันเป็นลง3ครั้งในแต่ละคอร์ดนะครับ อาจเป็นเพราะเธอแค่เหงาใจในวันที่เราพบกัน เธอแค่มีความสุข แต่ว่าเธอไม่ได้รักกันแต่ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการตีคอร์ดแต่ถ้าเราใส่ลงขึ้นไม่ได้นะครับสำหรับมือใหม่ที่ว่าเพิ่งจะมา ฝึกตีคอร์ดบางทีอาจจะตี คอร์ดหลายๆขั้นตอนไม่ได้นะครับเราก็ตัดออกบ้างนะครับ เดี๋ยวผมตัดให้เหลือเฉพาะลง ลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนลง ลงขึ้นขึ้นลงลงประมาณนี้นะครับแล้วก็พอเป็นครึ่งห้องเราก็ตีลงแค่2ครั้งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนลง ลง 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 จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูในท่อนนี้เลยแล้วกันนะครับท่อนเดิมจะได้เปรียบเทียบกัน ว่า มันจะต่างกันเยอะไหม ระหว่างเราตีใส่ลงขึ้นกับไม่ใส่ลงขึ้น ดูนะครับ รู้จะมีเหตุผล อะไรสักอย่าง ที่ทำให้เธอไม่คิดจะอยู่กับฉัน อาจเป็นเพราะแค่เธอเหงาใจ ในวันที่เราพบกัน เธอแค่มีความสุข แต่ว่าเธอไม่ได้รักกัน แต่ฉัน ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการตีคอร์ดในเพลงนี้นะครับ ท่อนแรกเราก็ตีลงอย่างเดียวเลย รู้ฉันรู้ยังไงก็คงไม่ต่าง รู้ฉันรู้ยังไงเธอก็เลือกเขา รู้ถึงฉันขอร้องยังไง เธอคงต้องลืมเรื่องของเรา เพราะว่าเขาดีกว่า เพราะเขาสำคัญกว่า ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเพลงนี้ก็ไม่มีอะไรต่อนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย